แดง เพราะ
หมอบอก
เพราะพี่ไม่รู้กระจกมันแตกปะ มันไม่รู้ไงอันเนี้ยกระจกแตกมันเราไม่รู้ไงว่ากระจกแตกไม่แตก
สองนาทีสองนาทีสองนาที
พี่ชอน พี่ชอนอยู่ไหมพี่ชอน มีใครดับไอ้นี่ไหมมีใครดับไอ้นี่ได้ยัง
ไอ้ในวอลมึงฟังนะขอขอไอ้ คนเดียวพอจุดละคนนะไม่เอาจุดละสองคนนะ จุดละคนนะเอาตัวนะ
อยู่กับหน้านะ
อยู่กับใคร
ริมเลนะ
ไปพี่
ฟานอยู่กับใครฟาน
ผมผมมากับไรพี่
ขอขอจุดละคนดิขอจุดละคน
หาหา
เดียวด้วยดิ
หาหาคนหนึ่งนี่ก็ได้ลิสลิสลิสพูดมาเลยว่าพูดที่มาเลยอ่ะ
เออขอจุดละคนไปสองคนดิ
กูกูไปบ้านพี่จี
เนินเข่าหลังบ้านสนใจนะ
แยกเลยถ้าเจอแล้วค่อยวอเพราะมันมีไม่กี่ตัวเองมันไปกันได้
ลามลามลามเฝ้าโบสถ์โบสถ์ เจ เค นะ
จากใคร
เหล็กเหล็กมีคนไป
ลามลามเฝ้าคนเดียว
เฝ้าตรงนั้นใช่ไหมลาม
เฝ้าผมเฝ้าไอ้
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ไปเฝ้าพี่ลงลงเลยผมเฝ้าเอง
ได้ได้ได้
เจเดี๋ยวเฝ้าเองเฝ้าข้างบนนะข้างล่างด้วยนะ
คนแล้วตอนนี้ลงเหล็กอ่ะ
อ่ะ อย่างอ่ะมึงฟังนะถ้าสมมติมันสมมติมันออกนะสิ่งแรกที่มึงทำคือคือส่งโลให้เพื่อนนะ ส่งโลให้เพื่อนแล้วก็แล้วก็ไป
ให้เอาหินเดินไปจะลุกอะไรไป
บอกว่าสนาผู้ใดบ้านคนรวยหลังเล็บดำมีคนไปยัง
พบได้เจอประวัตินาผู้ใด
ไอ้คนข้างหลังไปไปปืนนะพี่
ไปมาดักลงเลยก่อนกูดิ
เฮ้ยโหลโหลใครใครเขาโชว์โง่บนดิสคอร์ดอะไร
มามามาดักปั๊มดีจีคนหนึ่งดิ ออกคนหนึ่งดักปั๊มดีจี
ไอ้ไอ้ไอ้ปืนบอกศูนย์น่ะปืนบอกศูนย์น่ะมึงจากไหน
อะไรนะพี่
สูไว้
มันจะออกนะมันจะออกนะสี่
มันจะออกแล้วมันจะออกแล้ว
มีใครดักไม่นี่ยังมีทั้งข้างๆข้างไฟ
ผมดักปั๊มดีจีนะผมผมไปผมไปพี่ผมไป
ไฟร้าน
พี่พี่พี่เออผมดัก
ก๊อฟอ่ะ
ผมดักกูดักสไปเดอร์แมนนะดักสไปเดอร์แมนนะ
กูดักปั๊มไอโต้นะ
เดี๋ยวโดนเรายับเลย
โอ้ยเปียกเมื่อกี้เขาบอกดักปั๊มเอสโซ
เรายับเลย
โซเฮียดูไว้
แขวนนะเนี่ย
ลูกแม่ลงหิน
เย้
ได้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 พี่เจษพี่เจษอยู่ป่ะพี่เจษพี่เจษ
ว่าไม่ฟังฟังฟังนะฟังนะ
มีอะไร
ไอ้มาโคกับหมึกมันปืนมันคนสีบู
พี่เจษพี่เจษผมมีรูป
ห้าบูเว้ย
พี่เจษพี่เจษผมมีรูปมุมใหม่พี่มีคนมีมีคนหนึ่งนั่งกินหมูกระทะ
เออ เอามา
จะส่งไปเรื่องของพ่อ ไอ้ควาย
แล้วสรุปว่าแก๊งเราใครว่าที่เพื่อนตีไปซ่อมไฟสรุป
สวย
ไอ้ย้อนย้อนย้อนกลับไปย้อนกลับไปปั๊มมาเชน่า
ปั๊มปั๊ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปั๊มสไปเดอร์แมนเกิดปั๊มสไปเดอร์แมนเกิด
ไอ้เปียช่างช่างเปียกเปียกเปียกกูเล่นกูเล่น ไปเลยเทน่าเทน่าเกิดแล้วเกิดแล้ว
ลามไม่ต้องอย่างนี้ไปเองพี่
เจอจะไว
โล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 พี่ปั๊มสไปเดอร์แมนเกิด
เปียเปียเปียสอง
มาบอกว่านับผิดไปสองแต้มเลยเลย
ได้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 ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
โอเค
ได้แล้วใช่ปะ
ตัวไหนตัวปืนบ้าง
ตัวที่
ได้ได้ลาเลนนี่ได้
ปืนตัวเอ้ยไม่ปืนดิ
ไม่ปืนมันออกฟังนะ
ได้แล้วใช่ปะ
ปืนออกตั้งแต่ตีห้าไปต้นไปห้าห้าสองนาทีเลยห้าสี่นาที
ผมไม่ได้ปัดนะเราไม่ต้องอุ้มให้เหนื่อยเราไปอยู่แลบแลบเหมือนเดิม
ใช่ใช่ก็รอรอก่อนรอออกให้หมดก่อนตอนนี้ออกหมดแล้ว
ตามมือไว้ก่อนหรือว่า
เหลือมืออีกเหลือมืออีกตัวนึงตอนนี้ตอนนี้คาตีนไว้ก่อน
เราออกให้หมดแล้วค่อยไปแบบ
ให้พี่เกตให้พี่เกตคาตีนไว้ให้พี่เกตคาตีนไว้ ให้พี่เกตพี่ตั้มคาตีนไว้
พี่อุ้มอยู่พี่อุ้มอยู่
หมึกยังอยู่ในตู้แล้วสภาบอกว่าแต้มเรานะเกินไปสองเขาเลยลด
เบลแต่บางทีมันออกห้องหลังบางทีก็ออก
นับเกินแบบ
ดูให้อยู่ดูให้อยู่รอรอรอบหน้า
ใครพูดมานับเกินนับเกิน
สภาบอกนับเกิน
ไม่คือคือไอ้มาโคเข้าไปเขาไปนับสี่แต้มไงมันเลยต้องลดเหลือสี่สิบเจ็ดจากสี่เก้าอ่ะ
ก็คือหน้าจบจบแบบนี้แหละ
ดูดิไอ้มาโคมันมีปืนสองกระบอกก็บาดในตัวมันอ่ะ
ของล่างใช้การไม่ได้
โดนตำรวจไล่นะ
ฮัลโหลพี่ได้ได้จุด
ตำรวจไล่สบายหน่อย
ไล่ที่ไหน
กี่คัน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 
โดนตำรวจไล่นะพี่สามคันสองคัน
เอา เอางี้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 มึงมึงก็ไปไปทิ้งแถวหน้าหน้านี่ใหม่ค่อยค่อยรีเซ็ตใหม่ก็ได้ใช่ ไปทิ้งโรงพยาบาลใหม่จะได้ไม่ไม่โดนจับไปทิ้งแล้วก็รอรอเหมือนเดิมแค่นั้น
เพื่อมันปล่อยเข้าครัวพี่เพื่อนเราไป
คิดคิดว่ารอดเมื่อไหร่คิดว่ารอดไหมถ้ารอดก็รอดถ้าไม่รอดก็ต้องทำแบบนั้นนะ
ยี่สิบสองนาทีนะของไอ้เหี้ยแม็ก
ไม่ไม่ล่าล่าล่าสุดที่จะออกตัวอีกอีกกี่นาที
ตีห้าตีห้า
ตีห้าไป
ขึ้นศพเข้าไปแล้วขึ้นศพเข้าไปแล้วเดี๋ยว
มันจะออกไม่ไม่ฟังนะมันจะออกสี่มาสามตัวคือตีห้าต้นไปห้า สองนาทีแล้วห้าสี่นาที
โอเครามโอเคอันนี้ยังไม่ถึงเอาของขอนี้กันนะคือ ไอ้โดนโดนตำรวจมาแล้วใช่ไหม
ใช่พี่ใช่คืนคืนศพไปแล้ว
คือนั้นนั้นขอเข้าคุกคันหนึ่งก็ได้คันหนึ่งสองคน
ตายตาย
เข้าเข้าคุกไปคนหนึ่งคันหนึ่งคันหนึ่งแล้วก็ไปอยู่คุกเหมือนเดิมโคโลเข้าคุกให้หน่อยแค่นั้น
โอเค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 
ได้ได้ได้
บอในบอทุกคนที่พี่ไม่จะแจ้งข้ามมันเป็นในโลเป็นลูกตั้มแล้วนะ ไอพี่พาลูกพี่เกณก็เรียกกูปู่นะ
โอเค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 ไอ้น้องเกต
ไอโปโลอะไรนะ
เออพี่เกตพี่บ่าวว่าไง
ลงมาแล้วนะ
ไอโลกูเป็นเพื่อนมึงนะโปโล
เฮ้ยพี่พี่มันได้
พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เพื่อน
โอฮิโรชิจบไปแล้วพี่
อ๋อตัว
ฮิโรชิมาสภาแล้ว
คือคือไอ้ของไอ้ไอ้แซนอ่ะมันคืนแล้วไปทันไหมเนี่ยตอนเนี้ย
หาทางไอ้โรงพยาบาลลืมเลย
โอเค
แล้วด่า
คนอยู่หลังโรงพยาบาลมันอ่ะ
ตอนไหนนะด่าอีกทีอ่ะ
สี่ห้า
ตีห้าตีห้าสอง
ตู้เหลือแบ็คกับในตู้เหลือแบ็คกับไอ้พวก
ไอแบ็คเข้าไม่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 เป็นไรเฮ้ยมันมันจะมีมันจะมีใครอีกคนหนึ่งนะลาเลนกับใครนะ
เป็นมาโค
มาเนี้ยจะจะเหลือมาโคกับหมึกสองคนถ้ามาโคกับหมึกสองคนออกปุ๊บไปไปไปเหมือนเดิม
ใช่มันมีคน
มัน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 วิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วมันหายไปเลยว่ะไอ้ไรเข้าไปหาหาไม่เจอ
ถ้ามันก็ดูดีๆก่อนนะดูดีๆก่อน
เช็คเช็คกันเช็คกันนะมันมันตอมอไม่ได้ตอมอไม่ได้
เฮ้ยใคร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 ที่ดูจุดสองจุดอะ
คิวเลยเหรอวะ
เอาเอาไอ้นี่มาดิเอาเบอร์มาดิมาดูจุดตรงนี้ให้หน่อยตรงนี้ชอบออกกันใครที่อยู่กับเพื่อนสองคน
ตามมึงทำเยอะอย่างมึงจะเข้าไปในคุกไม่ใช่หรอ
ผมอยาก
ไม่จะ
ไม่ก็ไปไม่เดียวไป
พี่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 
แล้วบ้านในโรงพยาบาลอ่ะ
ทางออกตรงนี้นี่พอดีนะตั้ม
ในโรงพยาบาลเจอไหม
ตรงน้ำตรงในบ้าน
ไม่เจอ
อยู่หลังเคาน์เตอร์อยู่หลังเคาน์เตอร์
เจอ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 
โอเคสวยพี่โตเกียวขอกระสุนหน่อย
เกียวเซ็กกระสุนเลยพี่
อะไรก็ผมที่ตำรวจ
เขาไม่ได้ว่าอะไรก็พูดให้ไงปีนะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาให้ดีกว่า
ขอกระสุนหน่อยพี่
ว่าจะเซ็กกระสุนมา
เกินไปเกินไป
ถ้ามันปะวะข้างในใช่ปะเพราะมันวิ่งเข้าไปนะ
พี่ชายพี่ชายพี่อยู่ไหนนะพี่อยู่ไหนนะตอนนั้น
พี่อยู่หน้าโรงพยาบาลอยู่หน้าโรงพยาบาล
ร้อนนั่งมาเนี่ย
อยู่ข้างในอยู่ข้างในมันตายอยู่ตรงเนี้ย
โอเคโอเคโอเคมันโดนมันโดนมาลิใช่ป่ะพี่
โดนแบ็คถ้าโดนแบ็คลิกก็เอามาเลย
หลายศพได้นะไปเอามาเลยนะ
เราโดนยังไงเรายังไม่โดน
ด้วยดิ
ไปอยู่ไม่ใช่หรอ
ไปไหน
ตู้โรงพยาบาลเว้ยหมอเราก็ตู้โรงพยาบาลเว้ยเราจะเข้าไปหลายศพเข้าไปไม่ได้หมอเราก็
จริง
นี่คือที่อะไรวะเนี่ยหมอล็อกประตูไม่ให้เข้าเนี่ย
มาไล่มันออกมายัง บอกมาไล่
เสียหลักมันเสียหลักชิวเลยเนาะ แบบชิวเลยมันเสียหลักค่อยๆเลย ไหวจ้า
ชิวๆพี่ชายไม่คิดอะไร
มันบอกว่ากูเจอกูเจอเองอ่ะ
ทำไมเขาทำไมเขาประกาศกฎวะ
เป็นตู้ปานจัดเลยเหี้ย
ประกาศเมื่อกี้แล้วบอกแบงค์
คุณเขาสภาไปดูกันบ้างเปล่า
บ้านเขาสะพาน
บ้านเขา
ดีนะเด็ก
ฮอตามฮอตาม ตำรวจตาม
ต้องแบ่งคนให้อยู่โรงพยาบาลเลยตายอ่ะ
แต่สองคนพอมึงเชื่อมึง
มีกูพูดอะไรเนี่ยอย่างนี้นะ
ไปเลยเหลือเข้าเมือง
พอโรงพยาบาลอ่ะออกมาเนี่ย
เหลือเข้าเมือง
อะไรอย่างนี้
อยู่จับจุด
ไปดักที่เดิมนะ
ยังมันออกแล้ว
ออกยางมันออกยางมันออกยาง แล้วดักอยู่บ้านดักอยู่บ้านดักนะคนที่อยู่โรงพยาบาลก็อยู่โรงพยาบาลเลยนะ
ดักอยู่นะพี่ดัก
ที่อะไรแบบนี้
พี่พี่โดนตำรวจนะอยู่ทางออกเนี่ยสี่ห้าสี่ห้าครับ ไอ้เคสนี้เหลือกี่โมงนะขอบอกหน่อยขอหน่อย ฮัลโหลเคสนี้เหลือกี่โมงอ่ะ
เวลาเลย
ใครเป็นคนห่อหยินหยางอ่ะ
บอสบอสห่อ
บอสบอส
ไม่รู้อ่ะพี่ตั้งตั้งแต่เข้าเข้าไอเนี่ยเข้าไปในแลบอ่ะ ถึงแลบตอนไหน
ใครชนกูวะ
ขับรถ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆพี่
ไม่เห็นตำรวจไปแล้ว
พี่เกียรติเราโดนแบล็คลิสต์ไปล้าน
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
นักลิสใครเราอะนะ
ล้านเราล้านหนึ่ง
บอสอะตอนถึงถึงแหบถึงถึงแหบที่ถึงแหบมันเพิ่งหล่อเพิ่งห่อใช่ปะ
เขาไม่ประกาศไม่เหรอ
ได้ถึงแหลมปุ๊บหอบปั๊บเนี่ย
แบ็คลิสต์มันเห็นล้านหนึ่งตอนเนี้ย
ทำไมถึงร้านเนี่ยเพราะอะไร
ไม่แตกเหรอไปถามให้
มันมันมันต้องกี่นาทีต้องมาจ่ายไม่ใช่หรอมันตามเวลาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไปให้มึงมึงโฟกัสก่อนนะมันจะมีไอ้ใครมึงไก่นี่ออกตู้กี่โมงนะที่นับไว้อะ
เราก็ตีห้าสองนาที
ฮะ
แปดนาที
ไอ้ไอ้มึงออกมาถือปืนแน่มึงอย่าไปบ้ากับมันนะมันยิงมึงร่วงนะมึงหันรถหัน
เออมึงขับรถดีๆแล้วบอกอ่ะ
ด้วยนะล็อกรถด้วยนะ
ตีห้าสองนาทีแล้วก็ตีห้าแปด
ที่ตอนนี้ก็คือสามคนมันยืนอยู่
ตัวลูกลาน
มันจะออกเกียรติทีแล้วพี่
ห้าครับแต่ตีห้าสองนาทีแล้วก็ตีห้าแปดนาที ตีห้าตรง
นี่รู้อะไรอ่ะ
รู้อะไรอะพี่ พี่อย่าปั่นดิพี่ รูโพรงไม่รูโพรง
อ๋อโอเคพี่ไม่เคยมา
เออเอาไว้ซ่อมรถไปอันนี้แค่นี้นานแล้วเหรอพี่ฮะ
ไม่รู้ว่ะไอ้บอสมันไม่ไม่มีใครรู้มั่งว่าว่าเคสที่พี่อุ้มอ่ะมันมันเจอกี่โมงอ่ะจะได้กล่าวถูก
อันนี้ให้เดี๋ยวผมไปดูเวลา
ไปเรื่องอะไรพี่
อ๋อเออละเออละเออละ
เออแล้วนะ
แล้วผมซื้อน้ำมันอันนี้ก่อนพี่
จด
ไอ้มึง
เออแล้วเอ้ยเหลือกี่เราไปดักจุดไหนพี่แกผมไม่ค่อยรู้ว่าพี่มาขนาดไหนพี่
มึงถามว่าทำไมภาพหัวล้านอ่ะถามนะ
ไปไหนดีพี่ชาย
มาปั๊ม